กระผม คงเข้าข้างคนไทยไม่ได้
มีตำแหน่งสูงๆไม่ชอบ ชอบทำเรื่องต่ำ ก็ให้คนประณามให้มันสาแก่ใจไปเลยดีไหมคะคุณหลวง
ต่ำๆอย่างกูนี่แหละไม่หัวโขน ไม่ต้องแบกศักดิ์ศรี และที่สำคัญ หน้ากูหนากว่ามึง หนาจนขายชาติได้ไง
เข้าเมืองไทยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันสู้ขนมปังนอร์เวย์ไม่ได้หรือไง คนกินหน้ามันถึงไม่มียาง ไม่รู้คุณชาติ อกตัญญูนัก
ที่กูมานี่ เพราะจะมาดับฝันมึง
ดร.หารสองคิดก่อนเชื่อ ติดตามข้อมูลเท็จจริงไม่หารสองได้ที่นี่